ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน นะ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆนะครับที่คลิปก่อนคือคลิปนี้นะครับ เสียงหายไปนะครับไม่มีเสียง ก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆนะครับ พี่น้องคอมเมนต์ถามเข้ามาว่า เลขบนหรือเลขล่างเลขบนครับอันนี้เป็นเลขบนนะครับ เลขบนก็นี่ละ10คู่หน่วยคู่นะมันจะได้10คู่หน่วยคู่ อย่างหลัก10ใช่ไหมครับหลัก10กับ0บวก6บวก0นะครับ0บวก6บวก0เท่ากับ6 6คือเลขคู่นะครับ หลักหน่วย5บวก6บวก2บวก1คงที่นะครับผู้ละคนก็ว่า ผมบวกผิด นะครับ เดี๋ยวเด้อ5บวก6เป็น11 5บวก6เป็น11เป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก1ก็ต้องเป็น4นะครับเป็น14ผู้ลางคนกับ5บวก6เป็น11 11บวก2เป็น13 3บวก1คงที่นะครับอย่าลืมบวก1คงที่ ถ้าลืมบวก1คงที่มันก็เป็นเลขคี่ทันทีนะครับ แต่สูตรหลักหน่วยนี่ มีอยู่4สูตรนะครับเดี๋ยวผมที่เช็คอีก3สูตรว่ามันได้ เป็นเลขคู่หรือเลขคี่แต่สูตร ที่เขาใส่อยู่ก็คือสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ใส่ประจำแต่ที่จริงแล้วมันมีอยู่4สูตรนะครับสำหรับหลักหน่วย แบบคู่คี่นะครับ โอเค เป็นเลขบนนะครับเลขบนได้10คู่หน่วยคู่ ที่นี่เอาเลขล่างนะครับ เอาเลขล่างมาฝาก นะเมื่อนี้ เลขล่างก็บ่ยากนะครับ เป็น2ตัวล่าง แบบคู่คี่คือกัน นะครับ หลัก10ผมใส่ปากกาขีดไว้นะครับมาร์กไว้2หลัก7นะครับบวกกัน2ที บวกหลักหน่วยครั้งที่2บวกหลัก10ครั้งที่3นะครับเท่ากับ7บวก7เป็น14ครับหลัก10ได้เลข4บวกด้วย3บวกด้วย8นะครับ เห็นอยู่ดอกเนาะ ก็จะได้4บวก3เป็น7 7บวก8เป็น15 5คือเลขคี่นะครับ เป็นเลขคี่หลัก10หลักหน่วยเขาก็ใส่สีเขียวนะครับ5บวก3บวก4นะครับ5บวก3บวก4เท่ากับ5บวก3เป็น8 5บวก3เป็น8 8บวก4เป็น12 12เป็นเลขคู่นะครับ ซึ่งงวดต่อไปนะครับ5 6 9 3 9 1ข้างล่างออก92 92หมายความว่า หลัก10เป็นเลขคี่หลักหน่วยคือเลขคู่นะครับ92เหมือนเดิมนะครับ งวดต่อไปก็ใส่ตำแหน่งเก่า6บวกกัน2ครั้งนะครับ6บวก6เป็น12ได้เลข2บวกด้วย5บวกด้วย7นะครับ เอา6บวก6เป็น12 12ไป ได้เลข2นะครับ6บวก6เป็น12ได้เลข2เอา2ไปบวก5บวก7นะครับ2บวก5เป็น7 7บวก7เป็น14นะครับ14 4คือเลขคู่นะครับ หลักหน่วยล่ะ9บวก2บวก9นะครับ9บวก2บวก9 9บวก2เป็น11 11บวก9เท่ากับ20 20เป็นเลขคู่นะครับ ซึ่งงวดต่อไปออก9 4 5 8 1 1นะครับ ล่างออก88 10คู่หน่วยคู่นะครับ88งวดต่อไปนะครับ4บวก4เป็น8นะครับ ได้เลข8ตัวแรก8บวกด้วย4บวกด้วย6นะครับ เท่ากับ8บวก4เป็น12 12บวก6เป็น18 18 8คือเลขคู่นะครับ หลักหน่วยล่ะ8บวก8บวก3นะครับ 8บวก8บวก3เท่ากับ8บวก8เป็น16 16บวก3เป็น19นะครับ8 2 16เป็น19 19เป็นเลขคี่ จึงงวดต่อไปออก999 997ออก98เขาได้คู่หมดนะครับคู่แต่มันจริงๆมันเป็น คู่คี่คู่นะครับ4บวก4เป็น10 4บวก4เป็น8 8บวก4แม่นละ จริงเขาได้เป็นเลขคู่เหมือนแต่มันออกคี่คู่นะครับ งวดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเด้อ งวดต่อไป9บวก9เป็น18ได้เลข8นะครับ บวกด้วย6บวก5นะครับ บวก6บวก5 6บวก5 8บวก6บวก5นะครับ8บวก6บวก5ก็จะได้8บวก6เป็น14 14บวก5เป็น19นะครับ9คือเลขเป็น19กันเนาะ9คือเลขคี่ หลักหน่วยล่ะ9บวก8บวก2นะครับ9บวก8บวก2เท่ากับ9บวก8เป็น17 17บวก2เป็น19เป็นเลขคี่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งงวดต่อไป244083 244083ข้างล่าง5 7 5กับ7เป็นเลขคี่นะครับ เลขคี่ทั้งหมด ต่อไป4บวก4เป็น8นะครับ ได้เลข8ตัวแรก เอา8บวก7บวก5 8บวก7เป็น15 15บวก5เป็น20เท่ากับ เลขคู่ เลขคู่ หลักหน่วยนะครับ5บวก7บวก3 5บวก7บวก3เท่ากับ5บวก7เป็น12 12บวก5ไอ้12 12บวก3เป็น15เดี๋ยวเด้อ4บวก4เป็น8 8บวก7เป็น5 5บวก5เป็น0 0คือเลขคู่ ผมเบิ่งก่อน083ก่อน083ใช่ละฮะ997ออก57โมเมนต์98 244083ข้างล่างออก57ออก98 88อ๋อ811 811ปั๊บออก88 57คือสิได้เลข คือสิบ่เข้าแต่จริงมันเข้านะ4บวก4เป็น8 8บวก7เป็น15 5 5เป็น0 0เป็นเลขคู่มาเบิ่งหลักหน่วย5บวก7เท่ากับ13 5บวก7เป็น12 12 3เป็น15 5เป็นเลขคี่ เลขคี่ ซึ่งวันต่อไป837 893ข้างล่างออกหา9นะครับหา9เอาได้หลัก10เป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคี่ มันออกหา9หลัก10เขาปิดหลักหน่วยยังเข่านะครับ แต่เบิ่ง หลักหน่วยเข่าหลัก10หลัก10นี่มันสิผิดอยู่2งวดนะครับ งวดต่อไป นะครับ8 3 7 8 9 3ข้างล่างออกหา9เขาก็3บวก3 3บวก3เป็น6 6บวก4บวก9นะครับ6บวก4บวก9เท่ากับ19 19คือเลขคี่ หลักหน่วย5บวก9บวก0 5บวก9บวก0เท่ากับ9บวก5เป็น14 14เป็นเลขคู่ได้หลัก10ได้เลขคี่หลักหน่วยได้เลขคู่ งวดต่อไปนะครับ2 8 6 0 5 1ข้างล่างออก38หลัก10คือเลขคี่หลักหน่วยคือเลขคู่เข้าที่38นะครับ38งวดต่อไปนะครับ8บวก8เป็น16ได้เลข6บวกด้วย4 8บวก8เป็น16ได้6บวก4บวก8นะครับ6บวก4เป็น10 10บวก8เป็น18 18คือเลขคู่นะครับ หลักหน่วย3บวก8บวก5 3บวก8บวก5เท่ากับ8บวก3เป็น11 8บวก3เป็น11 11บวก5เป็น16 16คือเลขคู่ได้คู่เบิร์ดนะครับเป็นคู่คู่ซึ่งงวดที่ผ่านมาออก40นะครับ506 404ข้างล่างออก40คู่คู่ งวดที่ซีฮอดนะครับ0บวก0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0เอา0ไปบวก8บวก4นะครับ0บวก8เป็น8 8บวก4เป็น12ได้เลข2 2คือเลขคู่ หลักหน่วย4บวก0บวก2นะครับ4บวก0บวก2เท่ากับ4บวก0เป็น0 0 4บวก0เป็น4 4บวก2เป็น6 6เป็นเลขคู่ได้เลขคู่เบิดนะครับ เลขล่างนะครับ10คู่ หน่วยคู่ 10คู่หน่วยคู่ก็คือ นั่นแหละ0 2 4 6แล้วก็8นะครับ เป็นเลขคู่0 2 4 6 8เป็นเลขคู่เบิดนะครับทั้งหลัก10หลักหน่วย หลัก10และหลักหน่วย หลัก10หลักหน่วยเป็นเลขคู่นะครับ แต่หลัก10เขาเคยผิดนะครับ ซึ่งหลักหน่วยนี่ยังบ่เคยผิด ก็คืองวดนี้ได้เลขคู่หมดมันออก98หลัก10ผิด แล้วก็ ขี้ถูก งวดนี้ได้ คู่ ขี้หลัก10ผิดนะครับวันนี้ก็ได้ คู่กับขี้4บวก4เป็น8 8บวก7เป็น15 5บวก5เป็น0เดี๋ยวผม อ๋อ997มันออกไปอยู่ อันนั้นนะครับ มันผ่านไป ก็บ่เป็นหยังนะครับเอาแนวทางเอาตามนี้ไปก่อนนะครับ391บ่ นั่นแหละเอาตามนี้นะครับ10คู่หน่วยคู่ นะเราจะจังใดจังว่ากันมันมีสูตรแต้มสูตรอันนั้นของมันอยู่ เดี๋ยวเราจะหาแต้มหานั่นมาตัดนะครับ ซึ่งแต้มนี้ แต้มบ่สูงนะครับ งวดนี้ แต้ม0แต้ม0แต้ม5แต้ม9ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่ามันเป็นแต้ม0แต้ม5แต้ม9เฮาจังว่ากันเฮามาตัดพอหลัก10มันเคยผิดนะครับ ถ้าเกิด9ก็จะเป็น5 4ไปจังซี่นะ เพราะว่าหลัก10เขาเคยผิดเดี๋ยวถ้าแต้ม0จริงๆมันก็ไม่ยากแต้ม0ก็มีแค่64กับ82แค่นั้นนะครับถ้าแต้ม0นะ ทีนี้เขาก็เอาแต้มเลขคี่มาตัด หมายความว่าหลัก10เขาสิให้มันเป็นเลขคี่เลขคี่ถ้าเกิดว่าเป็นแต้ม9ก็5 4หรือว่าเป็น3 6ไปสี่นะมันก็จะเป็นแต้ม9หรือถ้าเกิดว่าเป็นแต้ม5ก็1 4 4 1หรือว่า2 3 3 2ไปสี่นะครับโอเคเดี๋ยวจะคุยกัน นะครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะ ได้กะเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ